ยินดีต้อนรับสู่ช่องออโต้เกียร์แหล่งรวมความรู้และความสนุกเกี่ยวกับรถยนต์ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์สุดหรูรถคลาสสิกรถกระบะหรือรถจักรยานยนต์จากทั่วทุกมุมโลก สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถคลาสสิกจากค่ายดังเยอรมันอย่าง Volkswagen Karmann Ghia ซึ่งถือเป็นหนึ่งในรถยนต์ที่มีดีไซน์งดงามและเป็นเอกลักษณ์มากที่สุดในยุคของมัน Volkswagen Karmann Ghia เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า โดยเป็นผลลัพธ์จากการร่วมมือกันระหว่างบริษัท Volkswagen กับสำนักออกแบบเกียร์จากอิตาลีและบริษัท Karmann ผู้ผลิตตัวถังจากเยอรมันทำให้รถรุ่นนี้กลายเป็นการผสมผสานระหว่างวิศวกรรมแบบเยอรมันกับงานออกแบบที่สวยงามแบบอิตาเลียนอย่างลงตัว รูปทรงของ Karmann Ghia โดดเด่นด้วยเส้นสายที่โค้งมนลื่นไหล หลังคาเตี้ยกระชับไฟหน้าทรงกลมและกันชนโครเมียมที่เพิ่มความหรูหราในแบบวินเทจ รถรุ่นนี้ถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานของ Volkswagen Beetle ซึ่งหมายความว่ามันมีเครื่องยนต์วางหลังแบบ Flat Four ระบายความร้อนด้วยอากาศขนาดเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดสอง ลิตรให้กำลังประมาณ สามสิบ แรงม้าในรุ่นแรกสุดแม้จะไม่ใช่รถที่เน้นสมรรถนะสูง แต่จุดเด่นของ Karmann Ghia อยู่ที่การขับขี่ที่นุ่มนวลและการควบคุมที่ง่ายดาย ทำให้มันเหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันในยุคนั้น ตลอดหลายปีที่ผลิต Karmann Ghia ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องโดยมีการปรับปรุงขนาดเครื่องยนต์และรายละเอียดอื่นๆทั้งรุ่นคูเป้และรุ่นเปิดประทุน ทำให้มันมีเวอร์ชันหลากหลายให้เลือก ตัวรถมีระบบเกียร์ธรรมดา สี่ สปีด และช่วงล่างแบบ torsion beam ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Volkswagen ในยุคนั้นทำให้ตัวรถมีความทนทานและง่ายต่อการบำรุงรักษา ภายในห้องโดยสารของ Karmann Ghia แม้จะเรียบง่ายตามแบบฉบับของรถจากยุค ห้าสิบ เอส ถึง เจ็ดสิบ เอส แต่ก็แฝงไปด้วยเสน่ห์แบบวินเทจแผงหน้าปัดเน้นความคลาสสิกด้วยหน้าปัดกลมแบบเข็ม บางรุ่นมาพร้อมพวงมาลัยแบบสองก้านที่มีตรา วี ดับเบิลยู ตรงกลาง และเบาะนั่งที่ออกแบบให้รองรับการเดินทางแบบสบาย ตัวรถมีพื้นที่นั่งที่พอเหมาะสำหรับ สองบวกสอง ที่นั่ง แม้พื้นที่เบาะหลังจะเหมาะสำหรับเด็กหรือใช้วางสัมภาระมากกว่า จุดเด่นสำคัญของ Karmann Ghia คือรูปลักษณ์ภายนอกที่มีความสวยงามเหนือกาลเวลา ด้วยเส้นสายที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรถสปอร์ตอิตาเลียนในยุคนั้น และการประกอบตัวถังด้วยมือที่พิถีพิถันทำให้แต่ละคันมีความประณีตและเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากในรถยนต์ทั่วไป ในด้านความปลอดภัย Karmann Ghia อาจจะไม่ได้มีระบบล้ำสมัยเหมือนรถยนต์ในยุคปัจจุบัน แต่การออกแบบให้มีโครงสร้างที่แข็งแรง น้ำหนักเบา และการกระจายน้ำหนักที่ดีจากการวางเครื่องยนต์ด้านหลัง ช่วยให้ตัวรถมีเสถียรภาพในขณะขับขี่ และสามารถตอบสนองได้ดีในความเร็วต่ำถึงปานกลาง ในยุคปัจจุบัน Volkswagen Karmann Ghia กลายเป็นรถสะสมยอดนิยมในกลุ่มคนรักรถคลาสสิกทั่วโลก ด้วยความงดงามของดีไซน์ที่ไม่เคยตกยุค ความเรียบง่ายของเครื่องยนต์ที่สามารถดูแลรักษาได้ง่าย และความหายากในแต่ละคัน โดยเฉพาะรุ่นเปิดประทุนที่ผลิตจำนวนน้อยยิ่งมีมูลค่าสูงในตลาดนักสะสม ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ชื่นชอบรถสปอร์ตวินเทจหรือกำลังมองหารถคลาสสิกเพื่อเริ่มต้นสะสม Karmann Ghia คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม มันคือรถที่ไม่ได้โดดเด่นด้วยความเร็วหรือเทคโนโลยี แต่กลับชนะใจใครหลายคนด้วยเสน่ห์ของความเรียบง่าย งานออกแบบที่ไร้กาลเวลาและประสบการณ์ขับขี่ที่แตกต่าง หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่องออโต้เกียร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับรถยนต์สุดพิเศษจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไป